ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire เช่นเดิมเลยนะครับผมมานะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมก็จะ เข้ามาทำการพูดถึงกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผมมานะครับก็สำหรับกิจกรรมแรกเลยนะครับที่ผมจะเข้ามาพูดนะครับก็คือ Pop Up แรกนั่นเองนะครับผมคือกิจกรรมของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่นั่นเองนะครับประจำเดือนพฤษภาคมเนาะในส่วนนี้นะครับผมนะครับ ก็สำหรับสิทธิ์ขั้นสูงประจำเดือนพฤษภาคมนะครับผมก็จะมาในเกมของซามูไรนะนินจาเนาะคล้ายๆนะครับผมนะครับซึ่งชุด skin แฟชั่นนะครับผมคือชุด Crimson Set นั่นเองนะครับผมนี่ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะซื้อนะครับผมก็สามารถเข้ามาซื้อ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงได้ pre-order ไม่ได้เพราะว่าผ่านช่วง pre-order มาแล้วเนาะคือสามารถเข้ามาทำการซื้อได้เลยนะครับผมในราคา500 diamond นะครับกับ 1,000 diamond นะครับผมมาถ้าหากคุณซื้อแบบ500 diamond นะครับคุณจะไม่ได้รับ50ขั้นนะครับผมมานะครับแต่ว่าถ้าคุณซื้อแบบ 1,000 diamond นะครับคุณจะได้รับ50ขั้นในทันทีเลยนะครับผมมานะครับก็แล้วแต่คุณเลยนะครับว่าคุณจะซื้อแบบไหนนะครับดูเลยนะครับว่าคล้ายๆซามูไรนะเห็นไหมสู้กันอยู่นะสวยมากเลยนะครับซึ่ง ภายในนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเซตแฟชั่นนะครับของผู้ชายแล้วก็เป็นเซตแฟชั่นนะครับผมของผู้หญิงนั่นเองนะครับซึ่งจะดูสวยงามมากนะครับแบบนี้นะครับผมนี่นะครับซึ่งเซตแฟชั่นของผู้หญิงนะครับจะไม่มีผ้าปิดปากนะครับแต่ว่าจะมีเป็นเสื้อนะที่ดูแบบสวยมากๆเหมือนนินจานะครับผมและในทางกลับกันคือในส่วนของชุดแฟชั่นของผู้ชายนะครับผมก็จะมีผ้าปิดปากมานะครับที่เท่มากๆนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับผมก็ สามารถเข้ามาทำการซื้อได้เลยนะครับผมใน Early Pass Season ที่ 24 นะครับผม ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำการ pre-order ไปเรียบร้อยนะครับผมก็เลยได้50ขั้นในทันทีเลยนะนี่ครับผมเห็นไหมครับสวยมากนะครับผมสำหรับใครที่ pre-order มาแล้วก็จะได้รับชุดนี้ทันทีเลยนะครับในราคา 1,000 diamond ก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับราคามีอยู่2 rate ราคานะครับผมคือราคา 450 diamond เนาะหรือไม่ก็500 diamond เลยแหละครับกับ 1,000 diamond นะครับผมก็คุณสามารถเข้ามาทำการซื้อได้เลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับนี่คือของรางวัลนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเป็น skin กระเป๋าเนาะก่อนส่งเนาะใช่ไหมครับนี่แล้วก็มี skin ดาบด้วยครับผมสวยมากนะครับสวยมากๆนะครับแล้วก็ยังมีเป็น skin กระเป๋าด้วยนะนี่สวยมากเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับดูดีมากนะครับผมแล้วก็เซตที่หลายคนอยากจะได้กันนะครับคือเซตนี้นั่นเองนะครับเซตแบท เลเวนเนาะแค่ภาพไปป่ามาก็เฟียวแล้วครับผมดูนะครับโอ้โห ได้ผ้าปิดปากมาผมนึกถึง CGGG ไปอย่างแรกเลยนะนึกถึงพี่เต๋าก่อนเลยนะครับเพราะว่าพี่เต๋านะครับแกก็ชอบใส่ผ้าปิดปากเนาะใส่แมสนะครับแบบเป็นผ้านะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปลายหัวกะโหลกเนาะในส่วนนี้นะครับผมคล้ายๆกันเลยนะครับผมแบบนี้นะครับก็ถือว่าดูดีนะ ดูดีมากเลยนะครับแล้วก็มีทรงผมด้วยที่รู้สึกดูดีมากนะครับผม คล้ายๆที่อยาก pre-order สิค่าสุดหรือว่าซื้อสิค่าสุดซีซั่นนี้นะครับคืออยากได้ผ้าปิดปากนะครับไม่ใช่อยากได้ผ้าปิดปากก็อยากได้แค่ทรงผมเนาะในส่วนนี้นะครับผมส่วนเสื้อผ้านะครับผมรู้สึกเฉยๆนะแต่ว่าได้มาก็รู้สึกเท่นะเท่ของมันเองนะครับผมแต่ว่าบางคนจะรู้สึกเฉยๆบางคนจะได้มาแล้วรู้สึกเท่นะครับผมก็แล้วแต่กรณีไปนะครับ โอเคผมแล้วก็ยังมีหนึ่งกิจกรรมมาใหม่นะครับผมคือกิจกรรมของเส้นทางระห่ำโลกนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับคือว่าให้เราเข้าไปกระลุยเดินหน้าสมบัตินั่นเองนะครับให้เราล่าสมบัติเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมนี่นะครับซึ่งในการเดินทาง1ครั้งนะครับจะเสีย30 diamond เนาะคือ coin ลูกเต๋า1ครั้งเสีย30 diamond นะครับแล้วก็ coin ลูกเต๋า5ครั้งนะครับจะเสีย120 diamond นะครับผมซึ่งของรางวัลในนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมเสื้อผ้านะกางเกงนะครับผมเป็น skin ปืนนะครับผมนี่แล้วก็เป็นอุปกรณ์การล่าสรรหาของเล็กๆน้อยๆนะครับผมของชำร่วยเนาะที่เราจะได้รับนะครับผมจากกิจกรรมนี้นะครับการที่สำคัญที่สุดคือว่าแค่เรานะครับผมเข้ามาทำการเก็บกล่องสมบัติให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับก็สามารถนำไปแลกของรางวัลได้นะครับผมในส่วนของกล่องสมบัตินะครับก็ถ้าเราเก็บครบ15กล่องนำไปแลก skin ปืนได้นะครับเก็บครบ8กล่องนะครับสามารถนำไปแลกเสร็จนะสำรวจได้นะครับผมผู้ชายก็ได้ครับผู้หญิงก็ได้ครับหรือว่า เก็บครบ4ก่อนนะครับก็แลกค่าค้างได้นะครับผมแบบนี้นะครับผมมาแค่ให้เราเก็บให้ครบแล้วก็ใครเก็บไว้น้อยๆนะครับหมดไป400 diamond นะครับเก็บไว้น้อยๆก็ไม่เป็นไรเนาะเก็บหมดไป200 diamond 400 diamond อย่างนี้นะครับได้มากล่องสมบัติ2กล่องนะครับคุณจะสามารถนำมาแลกหมวกฟางธรรมดาได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับว่าแค่เราใกล้มานะครับเราสามารถนำไปแลกของได้ซึ่ง คุด diamond ที่คุณเสียนะครับคุด diamond ที่คุณเสียนะครับคุณมีโอกาสรู้รับของรางวัลทั้งหมดในนี้เลยนะสรุปคือว่าคุณไม่มีค่านะครับเพื่อจะได้ไม่มีง่ายอะไรนะคุณได้ทุกอย่างแน่นอนครับ มีโอกาสได้ทุกรอบที่คุณสุ่มแน่นอนครับที่คอยลูกเหนาแน่นอนนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะได้อะไรใครโดนดีก็จะได้ของดีหน่อยใครโดนไม่ดีก็จะได้ของเกลือๆหน่อยนะครับแต่ว่าได้ทุกชิ้นแน่นอนนะครับในส่วนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆแต่ละคนนะครับสบายใจได้นะครับว่าเวลาสุ่มแล้วกลัวจะไม่ได้ของนะครับได้ทุกชิ้นแน่นอนนะครับผมนี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมเส้นทางระห่ำโลกนะครับ นะครับนี่ครับผมระเบิด ice wall นะครับผมนี่ 1,000 diamond นะครับผมระเบิด ice wall เปิดขายแล้วนะเป็น skin ระเบิด ice wall นะครับอย่างที่ผมคิดเลยนะครับผมอย่างที่ผมคิดเป๊ะเลยเนาะ ใช่ไหมครับวันนี้อย่างที่ผมคิดเป๊ะเลยนะครับคือเขาเปิดขายนะครับผม คือผมคิดไว้ว่านะครับว่ามันเปิดขายนะครับเพราะว่า อย่างที่เรารู้มาทุกๆซีซั่นนะครับที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าเราไม่รู้ว่า GM จะนำกลับมาขายหรือเปล่าซึ่งสำหรับใครที่ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงก็ได้รับ skin ice wall ไปแบบฟรีๆเลยนะแต่พอมาซื้อจริงๆนะครับในเกมก็จะนำมาขายในราคา 1,000 diamond นะครับคุณก็สามารถซื้อได้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็ซื้อในราคา 1,000 diamond ซึ่ง 1,000 diamond ที่คุณซื้อรอบนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคุณเสีย 1,000 diamond แต่ว่า คุณจะไม่ได้รับนะครับสิทธิ์ขั้นสูงเนาะหรือว่าคุณจะไม่รับ Fight Pass นั่นเองนะครับคุณได้รับแค่ skin ice wall นี่แหละครับคือข้อดีนะครับผมของการ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับคือคุณจะได้รับของรางวัลนะครับที่มีมูลค่า มากกว่า 1,000 diamond นะแบบนี้แบบผมเลยนะเห็นไหมว่าเราไม่คิดผิดสังเกตได้เลยนะครับว่าพวกนัก cast เกมนะครับหลายๆคนนะครับจะ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงกันก่อนเลยนะเพราะว่าจะมีโอกาสได้แบบนี้นั่นเองนะครับผมคือเขาจะเปิดเข้ามาขายในเกมแล้วอย่างน้อยเราก็จะประหยัด diamond ไป 1,000 diamond แล้วเราก็จะได้รับเป็น skin ice wall เพราะว่าเราได้มาฟรีๆจากการ pre-order เนาะในส่วนนี้นะครับผมก็ฝากไว้คิดละกันนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ อยาก pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมก็สามารถ pre-order ได้เลยนะครับผมขอเดือนมิถุนายนนะครับประมาณวันที่ 30 29 พฤษภาคมนี่แหละครับสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็จะมีการเปิดให้ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับแล้วก็มีรับรางวัลพิเศษนะครับซึ่งคุณก็สามารถ pre-order ได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงของเดือนมิถุนายนนะครับสิ้นเดือนนี้ก็ pre-order ได้เลยนะครับราคา 1,000 diamond เนาะในส่วนนี้นะครับ นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับผมในส่วนนี้เกม Garena Free Fire ของเราคือกิจกรรมเยอะมากนะครับนะครับ แล้วก็ขอฝากกิจกรรมอีก2กิจกรรมแล้วกันนะครับผมขอฝากไว้อีก2กิจกรรมแล้วกันนะครับคือกิจกรรมของใกล้มิตรประชิดศัตรูนะครับผมก็ สำหรับกิจกรรมใกล้มิตรประชิดศัตรูสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็คือว่าแค่ให้เรานะครับผมเข้ามาทำภารกิจตามที่เขากำหนดคือว่าให้เรานะครับผมใช้หมัดสังหารศัตรูนะครับ20 คนนะครับรับไปเลยครับผมในส่วนของคูปอง Diamond Royale นะครับผมมานะครับแล้วก็กระค้าก็เช่นเดียวกันเลยนะครับให้เราใช้กระค้าสรรหาศัตรู20 คนนะครับคุณก็ได้รับเป็น skin กระค้า15 วันนะแล้วก็ถ้าหากคุณอยากได้มีดหัวตัดนะครับ skin นี้นะครับคุณก็ใช้มีดหัวตัดนี่นะครับในการสรรหาศัตรูนะครับผมให้ครบ 20 คนเช่นเดียวกันโดยใช้มีดในการสรรหานะครับคุณก็จะได้รับเป็น skin นะแบบเช่า 15 วันนะครับแล้วก็นี่ใช้เป็น กระบองไม้เบสบอลเนาะในส่วนนี้คุณก็เช่นเดียวกันเลยนะครับใช้ไม้เบสบอลนะครับผมสรรหาศัตรูนะครับให้ครบ 20 คนนะครับคุณก็จะได้รับไปเลยนะครับผมในส่วนของ skin ไม้เบสบอลนะครับผมแบบเช่า 15 วันนะครับก็ ถือว่าดีนะสำหรับใครที่อยาก ง่ายนะครับผมก็ทำภารกิจที่เขากำหนดถ้าถามว่าทำยากไหมผมมองว่าก็ทำยากนะเพราะว่าเวลาผมเล่นแล้วนะครับผมเป็นคนที่แบบชอบใช้ปืนยิงนะครับแล้วก็พอมาใช้หมัดหรือว่าใช้กระทะใช้มีดนะครับผมในการคิวนะครับมันก็จะแบบยากขึ้นนะในส่วนนี้นะครับผมก็ แล้วแต่เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบสู้ในระยะประชิดอยู่แล้วก็เหมาะอยู่แล้วนะครับการ skin แบบเช่านะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้คูปอง Diamond Royale ด้วยนะครับโดยการใช้หมัดสังหารให้ครบ 20 คนเนาะในส่วนนี้นะครับถัดไปนะครับผมมีหนึ่งกิจกรรมนะครับคือกิจกรรมของล่าสมบัติอัญมณีล้ำค่านั่นเองนะครับเพื่อนำมาแลกนะครับผมในส่วนของ skin นะแก้วมรกตนะครับผมนี่นะครับก็คือว่า ให้เรานะครับทีมไผ่ลินและโอปอนะครับผมมาแลกของรางวัลกันได้ที่นี่นะครับผมมานะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับผมไผ่ลินนะครับผมว่าน่าจะหาได้จากในส่วนไหนนี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าหาได้จากส่วนไหนนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมกับว่าก็น่าจะมีวิธีการหาของมันอยู่นะครับเดี๋ยวครับผมรู้แล้วผมจะพิมพ์บอกใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเมนแล้วกันนะครับว่าจะหาได้ยังไงนะครับผมในส่วนของอัญมณีล้ำค่านะครับเดี๋ยวเราจะพิมพ์บอกไว้แล้วกันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นการสุ่มแบบ Lucky Royale เพื่อตามหาหรือเปล่า นะครับไม่ใช่เนาะไม่น่าอยู่ใน Lucky Royale หรอกนะครับผมเพราะว่าผมดูแล้วนะครับผมในส่วนของ Lucky Royale ก็ยังไม่มีนะเดี๋ยวเราละกันนะครับผมเดี๋ยวผมบอกไว้ละกันนะครับว่าสามารถหาได้ยังไงนะครับผมในส่วนของครับครีมไพลินและโอปอนนะครับเดี๋ยวรอผมไปหา นักแคสเกมคนอื่นก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพี่มาบอกใกล้ละคลิปนี้ละกันนะครับก็ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะที่สามารถตามล่าได้นะครับผมอาจจะไม่ใช่จากการสุ่ม Lucky Royale นะครับอาจจะเป็นกิจกรรมจากการที่เราเก็บสะสมนะครับทำ quest นะครับที่ภารกิจที่เกมมอบหมายเรามาทีมนำมอบหมายเรามาให้เราไปทำแล้วก็สามารถนำมาแลกของรางวัลได้นะครับผมในส่วนนี้ก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับอ่ะนะครับผมก็ไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบ คลิปนี้กับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปา TWS นะครับผมก็ ขอจากลาเพื่อนๆแต่ละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาแบ่งกับเพื่อนๆสวัสดีครับ